แปด ขั้นตอนซื้อขายเหรียญคริปโตด้วยราคาที่คุณชอบแบบ Limit Order หนึ่ง ไปที่แอปพลิเคชัน Bitkub สอง เลือกหน้า Market สาม เลือกเหรียญที่ต้องการซื้อขาย สี่ กดที่ปุ่มซื้อ กดที่ปุ่มขาย ห้า เลือกซื้อแบบ Limit เลือกขายแบบ Limit หก ใส่จำนวนเงินที่ต้องการจ่ายซื้อเหรียญคริปโต ใส่จำนวนเหรียญคริปโตที่ต้องการขาย เจ็ด ใส่ราคาที่ต้องการซื้อเหรียญคริปโต ใส่ราคาที่ต้องการขายเหรียญคริปโต แปด กดซื้อ กดขาย สำหรับออเดอร์ที่ตั้งรอซื้อรอขายอยู่จะไปปรากฏอยู่ที่แถบออเดอร์และหน้า Open Order นะคะ เพียงแค่นี้ก็สามารถตั้งซื้อหรือขายเหรียญคริปโตในราคาที่คุณชอบได้แล้วค่ะ Limit Order เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อขายตามราคาที่เรากำหนดเอง นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub ติดตามวิธีการใช้งาน Bitkub ได้ที่ bitkub ดอท คอม และ Bitkub Academy.